นี่นะคะ มาอีกแล้วนะคะแหม เอฟ ซี ก็ช่างหากันมาจริง ๆ นะคะ อืมแหมอืมตอนนี้ลินลี่เลิกเรียนแล้วเดี๋ยวเรามาดูอาการกันนะคะ ว่าเธอจะเป็นยังไงเมื่อเธอเห็นของขวัญนะคะ
ใช่อะ
หนูอะไรตังอยู่หนู
ใช่อะ
เอาไปไหน
เอาขึ้นห้อง
ตังไว้นี่
เอาขึ้นห้อง เฮ้ย เอฟ ซี ส่งมาเรา เอาไปนอนบนรถ
ลิลลี่
อันนั้นไปพี่ฟลุ๊คนะ
อันนี้ตุ๋ม
อ๋อไปพี่ฟลุ๊คของแกกัน
เฮ้ย ฟุกไอ้ฟุก ยิ้มอยู่เลย ยิ้มอยู่เลย
เป็นเวลาอันดีงามที่ได้เจอเธอ ก็ไม่รู้ว่าลมไหนพัดเธอผ่านไป ใจยังรักและวาวอนรอเธอกลับมา ก็ยังชอบแต่คนเดิมถึงจะห่างไกล เวลามันเดินไม่หวนคืนสี่ปีผ่านมาจะดูแลเธอ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ บุ๊กซี่ค่ะ
เธอคือนางฟ้าที่เดินบนดินในคนอย่างเราจะมีสิทธิ์มากมายหน้าตาไม่ใสไม่โดนใจคนอย่างเธอไม่มีเงินทองมากองให้ใช้มีแต่ของที่อยู่ข้างในคือคำว่ารักจากใจของคนเซ่อเซ่อ
เขานั้นก็แค่มาทักก็ไม่ได้จะรักก็ซะนี่นาเธอน่าภูมิใจรู้ไหมเธอจ้าก็เพราะว่าแฟนเธอหน้าตาดี ฉันนั้นก็มีแต่เธอก็ไม่เคยจะคิดที่จะไปนอกใจอย่าตายจากไปก่อนก็เขานั้นก็แค่มาทัก
เหมือนเรานั่งกันอยู่เหมือนเรานั่งเมากันอยู่งานแต่ง คู่นี้เราไม่ชงนะคะ คู่นี้เราไม่ชงไม่มีใครกล้าชงเลยนะ อ้าวทำไม ฟลุ๊ค
ครับเจ๊
ดูอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรครับ
ฉันถามว่าดูอะไร
ไม่มีอะไร
นั่งยิ้มอยู่คนเดียวมาดู เอามา อะไรเนี่ย แฟนนักร้องไอทุยลิงน้อย โอ้โห นี่ เอฟ ซี ว่าคุณนี่ถึงขั้นนี้กันแล้วเหรอ อันนั้นคืออะไร
อันนี้เหมือนกันครับเขาให้คู่กันครับ
เอาไปเลี้ยงปลากัดดิ เอาขวดไปเลี้ยงปลากัดดิ
สวยมากเลย
อะไรสวย
อันนี้ครับ
ยิ้มอะไร เอฟ ซี เขาจิ้น แกยิ้มอะไร เอาไปเลี้ยงปลากัดซะเลยไหมขวดนี้ ก็สวยดีนะ แต่ว่าน่าจะเป็นรูปชั้นอะ อะไรจะมุดเข้าไปในม่านแล้ว เอาไป